ค่ะพี่น้องมากินตำแตงนำกันยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะยั่วๆค่ะ เบิ่งตำแตงเด้อพี่น้องเด้อ มาเลยค่ะตำแตงยั่วๆนะคะพี่น้องค่ะ ว้าว ตำแตงยั่วๆนะคะวันนี้ ตำแตงยั่วๆนะคะพี่น้องค่ะมากินตำแตงด้วยกันนะคะ ดูสิคะตำแตงบายแม่สมศรีค่ะตำแตงใส่ขนมจีนด้วยนะคะ ผักเคียงของเรานะคะพี่น้องค่ะมาค่ะ มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะพี่น้องค่ะว้าวว้าวว้าว สวัสดีค่ะอยู่กับช่องส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะวันนี้มีอะไรมานำเสนอเอ่ยตำแตงค่ะพี่น้องมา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 ทานตำแตงด้วยกันนะคะมากินตำแตงกับแม่สมศรีค่ะตำแตงยั่วๆค่ะวันนี้มาพร้อมกับลูกสาวค่ะมาเลยค่ะลงมือเลยนะคะพี่น้องค่ะตำแตงนะคะขอใช้มือนะคะพี่น้องค่ะ กินเลยค่ะลูกสาวค่ะตำแตงใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะขนมจีนนะคะพี่น้องยั่วๆขอโทษขออภัยนะคะใช้มือนะคะคำแรกทานเผื่อทุกๆท่านนะคะพี่น้องค่ะว้าว มีปีกไก่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
อยู่กินตำแตงกับแม่ปะ แม่ตักให้ ลูกสาวอยากกินตำแตงนั่นพี่น้อง
Put it there.
เผ็ดเด้อสันลา It's spicy อะ
I only have no tomato.
เพิ่นบอกว่าบ่เอามะเขือเทศเอากิน โอ้ยสดน้ำก่อนเด้อพี่น้องค่ะสดน้ำก่อนเด้อ โอ้ยขนมจีนก็ได้เนาะ ผักกะหลายเด้อมึง หอยแมงภู่ You want this? เอาเนี่ยปะ หอยแมงภู่เว้ย อยู่กินตามแจงอ่ะ คนสวย
Tastes a bit like chicken.
หอยแมงภู่โอ้ย เอาเบิ่งขนมจีนนะพี่น้อง อย่ามาไปเด้อ นี่หอแซลมอน แซลมอน smoked salmon มันก็คำใหญ่ค่ะ
Can I have some mussels?
อืม
Can I have some mussels?
อืม
Can I have one?
สาระแหน่พี่น้องสาระแหน่ แซลมอน นัวครับ เพื่อให้ตักหยาบไปเลย
Go open it.
ขอโทษขอไปด้วยพี่น้องมันก็ตักหยาบไป อืม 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 อะไรว่าตำแตง
A bit, I think.
เผ็ดเด้ อยู่กินไม่เผ็ดเด้เอา มันเนี่ย กินหอยแมงภู่ก็เป็น อีเบิ่งเลย เผ็ดพี่น้อง เยอะมาก ไม่เห็นอยู่ ถาดไม่ไงพอ โอ้ย อยู่ว่าเผ็ดนะ
Bit.
แม่คือเผ็ดอ่ะ เผ็ดอะไรอ่ะ ปลาขนมจีนปะ
Can you put it in there?
เผ็ด เป็นอย่างเนี้ย หนังปลาแดกแต่อ่ะ กินตามแตง ระวัง แสบเป็นตะไน แค่คุณ หน่อย ไข่ต้ม มันหน่อย บ่เป็นหยัง หวาย ขนมจีน แซลมอน กินไหม หวาน คนเหี่ยงกินหอยแมงภู่ก็เป็นวะ
I like these.
นางเพิ่งเคยกินเทียแรกนั่นหอยแมงภู่ อ้าวคือเผ็ดอ่ะ เผ็ดตำแตง โอ้ย เดี๋ยวบ่า โอ้ย หนูก็กินได้ แม่คือเผ็ดแท้ คำใหญ่เลยมาตอนนี้ ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องคำใหญ่ อร่อยบ่ พอใส่ผักวะ ปีกไก่ มาเฮ็ดให้ ลูกสาว นั่งหมักขนมจีนใส่ กับตำแตง เผ็ดๆสละคือกินได้ ห้ามไห้นะ ห้ามห้องไห้นะ เอา ผักแก้มฮะ
It's so big.
พี่น้อง ใหญ่ไม่หน่อย ไว้เอา เผ็ดพี่น้อง
tongue.
It's okay. ปิดยัง มันยาวกว่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้ากินไม่สุภาพประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ อ๋อ ลุกขึ้นมาได้